ขอให้ทุกท่านกดติดตาม และอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งเลือกทั้งหมด หากเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์อย่าลืมกดชอบ และอย่าลืมกดแชร์ข้อมูลข่าวสาร อัปเดตพายุไต้ฝุ่นโนรูเตรียมเข้าไทยเสี่ยงน้ำท่วมหนักพยากรณ์อากาศกลับมาพบกันอีกครั้งกับช่องเตือนภัยพิบัติวันจันทร์ที่ ยี่สิบหก กันยายน ในวันนี้แอดมินจะพามาติดตามในด้านของเส้นทางพายุทั้งจากโมเดล อี ซี เอ็ม ดับเบิลยู เอฟ windy ดอท คอม และ จี เอฟ เอส windy ดอท คอม ล่าสุดนะครับ ในด้านของเส้นทางพายุจาก เจ เอ็ม เอ นะครับ การคาดการณ์เส้นทางของพายุไต้ฝุ่นโนรูในขณะนี้ได้เคลื่อนตัวลงสู่บริเวณทะเลจีนใต้ทางตอนกลางเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ และหลังจากนั้นมีทิศทางเคลื่อนตัวมุ่งหน้าทางทิศตะวันตกค่อนทางเหนือเล็กน้อยนะครับ ซึ่งนะครับหลังจากเคลื่อนตัวเข้าสู่ทะเลจีนใต้ทางตอนกลางแล้ว ยี่สิบแปด กันยายน จะเริ่มเคลื่อนตัวเข้าสู่พื้นที่บริเวณประเทศเวียดนามทางตอนกลาง หลังจากนั้นจะเคลื่อนตัวเข้าสู่พื้นที่ประเทศลาวทางตอนล่าง ในช่วงเช้าของวันที่ ยี่สิบแปด กันยายน หลังจากนั้นก็จะเคลื่อนตัวมุ่งหน้าพื้นที่บริเวณอำเภอชานุมานจังหวัดอำนาจเจริญ ก่อนที่จะเคลื่อนตัวเข้าสู่พื้นที่ประเทศไทยนะครับ ซึ่งนะครับในด้านของฝนตกหนักจนถึงหนักมาก ไล่มาเลยนะครับ ตั้งแต่อัตตปือ ปากเซ รวมถึงพื้นที่จังหวัดอุบลราชธานี ศรีสะเกษ อำนาจเจริญ ยโสธร รวมถึงบริเวณพื้นที่จังหวัดมุกดาหาร ที่จะเป็นด่านแรก ที่จะมีฝนตกหนักถึงหนักมากและลมกระโชกแรงเข้ามานะครับ ส่วนฝนตกหนักนะครับจนถึงหนักมาก ก็จะเน้นต่อนะครับ ที่บริเวณจังหวัดขอนแก่น มหาสารคาม ร้อยเอ็ด ยโสธร ชัยภูมิ นครราชสีมา บุรีรัมย์ รวมถึงบริเวณพื้นที่จังหวัดสุรินทร์ด้วยเช่นกันนะครับ หลังจากนั้นในด้านของกลุ่มฝนก็จะเคลื่อนตัวเข้าสู่บริเวณพื้นที่จังหวัดเพชรบูรณ์ พิจิตร พิษณุโลก นครสวรรค์ และนะครับในด้านของกลุ่มฝนก็จะมีการกระจายตัวทั่วพื้นที่ของบริเวณพื้นที่ประเทศไทยนะครับ เคลื่อนไปที่บริเวณจังหวัดพิษณุโลก รวมถึงบริเวณพื้นที่จังหวัดพิจิตร ก่อนที่จะเคลื่อนตัวเข้าสู่บริเวณพื้นที่แม่สอดจังหวัดตาก ก่อนที่จะเคลื่อนตัวเข้าสู่บริเวณพื้นที่จังหวัดอุตรดิตถ์ เชียงใหม่ รวมถึงบริเวณพื้นที่จังหวัดแม่ฮ่องสอนนะครับ และเคลื่อนตัวเข้าสู่เมียนมาต่อไป ส่วนในด้านของ อี ซี เอ็ม ดับเบิลยู เอฟ windy ดอท คอม จะให้เคลื่อนตัวเข้าสู่พื้นที่จังหวัดมุกดาหาร ส่วนในด้านของ อี ซี เอ็ม ดับเบิลยู เอฟ windy ดอท คอม จะให้ในด้านของตัวพายุเคลื่อนตัวลงสู่ทะเลจีนใต้นะครับ หลังจากเคลื่อนตัวลงสู่ทะเลจีนใต้ จะเคลื่อนตัวขึ้นฝั่งบริเวณเวียดนามทางตอนกลาง ในช่วงวันที่ ยี่สิบเจ็ด ต่อคืนวันที่ ยี่สิบแปด กันยายน จากนั้นนะครับ ยี่สิบแปด กันยายนในช่วงบ่าย ก็จะเริ่มเคลื่อนตัวเข้าสู่พื้นที่ประเทศลาว จากนั้นนะครับจะเคลื่อนตัวเข้าสู่พื้นที่ประเทศไทย บริเวณพื้นที่จังหวัดมุกดาหาร หลังจากนั้นจะเคลื่อนตัวเข้าสู่บริเวณพื้นที่จังหวัดขอนแก่น และเคลื่อนตัวมาที่บริเวณจังหวัดชัยภูมิ หลังจากนั้น พิจิตร พิษณุโลก สุโขทัย รวมถึงบริเวณจังหวัดลำปาง เชียงใหม่ ก่อนที่จะเคลื่อนตัวไปที่บริเวณพื้นที่แม่ฮ่องสอน และเคลื่อนตัวออกสู่บริเวณพื้นที่ประเทศเมียนมาต่อไปนะครับ ส่วนการคาดการณ์โมเดล จี เอฟ เอส windy ดอท คอม จะให้ในด้านของตัวพายุนะครับในขณะนี้เคลื่อนตัวลงสู่ทะเลจีนใต้ทางตอนกลาง หลังจากนั้นจะเคลื่อนตัวขึ้นฝั่งเวียดนามทางตอนกลางในช่วงวันที่ ยี่สิบเจ็ด กันยายน จากนั้นนะครับจะเคลื่อนตัวเข้าสู่พื้นที่ประเทศลาวทางตอนล่าง วันพุธที่ ยี่สิบแปด กันยายน ซึ่งจะทำให้มีฝนตกหนักถึงหนักมาก โดยเฉพาะเมืองปากเซ อัตตปือ และกลุ่มฝนนะครับจะเคลื่อนตัวเข้าสู่พื้นที่อุบลราชธานี ศรีสะเกษ สุรินทร์ บุรีรัมย์ นครราชสีมา ขอนแก่น ชัยภูมิ เพชรบูรณ์ พิษณุโลก พิจิตร และจะค่อยๆสลายตัวไปนะครับตามลำดับ ซึ่งนะครับในด้านของเส้นทางของพายุ จากในด้านของโมเดล จี เอฟ เอส windy ดอท คอม ก็จะให้เคลื่อนตัวเข้าสู่พื้นที่ประเทศไทย บริเวณพื้นที่จังหวัดอำนาจเจริญเช่นกันนะครับ ถึงอย่างไรก็ตามนะครับ ขอให้ติดตามการพยากรณ์อากาศอย่างใกล้ชิดนะครับ โมเดลสามารถเปลี่ยนแปลงได้อีกนะครับ แจ้งเตือนเส้นทางของพายุแล้ว เดี๋ยวเราจะมารับชมนะครับในด้านของประกาศแจ้งเตือนจากกรมอุตุนิยมวิทยา ซึ่งล่าสุดได้ออกมาประกาศแจ้งเตือนเป็นฉบับที่ห้า ยี่สิบหก กันยายนในขณะนี้นะคะ พายุไต้ฝุ่นโนรู สิบนาฬิกาของวันนี้ ยี่สิบหก กันยายน ไต้ฝุ่นโนรูบริเวณทะเลจีนใต้ทางตอนกลาง ศูนย์กลางอยู่ที่ละติจูด สิบหกจุดศูนย์ องศาเหนือ ลองจิจูด หนึ่งร้อยสิบเอ็ดจุดแปด องศาตะวันออก มีความเร็วลมสูงสุดใกล้ศูนย์กลาง ประมาณ หนึ่งร้อยสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง กำลังเคลื่อนตัวทางทิศตะวันตกด้วยความเร็ว ยี่สิบหก กิโลเมตรต่อชั่วโมง คาดว่าจะเคลื่อนขึ้นฝั่งประเทศเวียดนามทางตอนกลาง ในวันที่ ยี่สิบแปด กันยายน และจะอ่อนกำลังลงเป็นพายุโซนร้อน และพายุดีเปรสชันตามลำดับ โดยจะเคลื่อนตัวเข้าปกคลุมพื้นที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือทางตอนกลางของประเทศไทย ในวันที่ ยี่สิบเก้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ประกอบกับมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่ปกคลุมทะเลอันดามัน ภาคใต้และอ่าวไทย จะมีกำลังแรงขึ้น ส่งผลทำให้ในช่วงวันที่ ยี่สิบแปด กันยายน ถึง หนึ่ง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ภาคเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคกลางกรุงเทพมหานครปริมณฑล ภาคตะวันออกและภาคใต้ จะมีฝนตกหนักหลายพื้นที่ ฝนตกหนักมากบางพื้นที่ และลมกระโชกแรง ขอให้ประชาชนระวังอันตรายจากฝนตกหนักถึงหนักมาก ฝนสะสม น้ำท่วมฉับพลัน น้ำป่าไหลหลาก โดยเฉพาะพื้นที่ลาดลุ่มเชิงเขา ใกล้กับทางน้ำไหลผ่านและพื้นที่ลุ่มต่ำ สำหรับประชาชนที่อาศัยบริเวณชายฝั่ง ขอให้ระวังอันตรายจากคลื่นลมแรงที่ซัดเข้าหาฝั่งไว้ด้วย ส่วนคลื่นลมทะเลอันดามันและอ่าวไทยจะมีกำลังแรงขึ้น อันดามันและอ่าวไทยตอนบนคลื่นสูง สองถึงสาม เมตร บริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า สาม เมตร ส่วนอ่าวไทยตอนล่างทะเลคลื่นสูงประมาณ สอง เมตร บริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร ขอให้ชาวเรือระวังในการเดินเรือ เรือเล็กทะเลอันดามันและอ่าวไทยตอนบน ควรงดออกจากฝั่ง ยี่สิบเจ็ด กันยายนถึง หนึ่ง ตุลาคม ขอให้ติดตามประกาศพยากรณ์อากาศอย่างใกล้ชิด ส่วนในด้านของการแจ้งเตือนพื้นที่ฝนตกหนัก จนถึงหนักมาก ในวันนี้ สิบหก กันยายน กรมอุตุนิยมวิทยาแจ้งเตือนพื้นที่เสี่ยงที่จะมีฝนตกหนัก พื้นที่สีเหลือง บริเวณแม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ ลำพูน ตาก กำแพงเพชร พิษณุโลก พิจิตร เพชรบูรณ์ นครสวรรค์ ลพบุรี สุพรรณบุรี กาญจนบุรี ราชบุรี เพชรบุรี ลพบุรี สระบุรี นครนายก ปราจีนบุรี สระแก้ว ฉะเชิงเทรา ชลบุรี ระยอง จันทบุรี ตราด กรุงเทพมหานคร นนทบุรี ปทุมธานี นครปฐม สมุทรปราการ สมุทรสาคร สมุทรสงคราม พระนครศรีอยุธยา อ่างทอง สิงห์บุรี เลย หนองบัวลำพู ขอนแก่น มหาสารคาม ร้อยเอ็ด ยโสธร อำนาจเจริญ ชัยภูมิ นครราชสีมา บุรีรัมย์ สุรินทร์ ศรีสะเกษ อุบลราชธานี ระนอง และพังงา ในด้านของการแจ้งเตือนพื้นที่ฝนในวันนี้ เนื่องจากในอีก ยี่สิบสี่ ชั่วโมงข้างหน้านี้ ประเทศไทยจะมีฝนตกชุกหนาแน่น ฝนตกหนักบางพื้นที่ทั้งภาคเหนือ ภาคกลาง กรุงเทพมหานครปริมณฑล ภาคตะวันออกและภาคใต้ฝั่งตะวันตก ขอให้ประชาชนบริเวณดังกล่าว ระวังอันตรายจากฝนตกหนัก ฝนสะสม ซึ่งอาจจะทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลัน น้ำป่าไหลหลาก โดยเฉพาะพื้นที่ลาดลุ่มเชิงเขา ใกล้กับทางน้ำไหลผ่านและพื้นที่ลุ่มต่ำ ส่วนบริเวณความกดอากาศสูง หรือมวลอากาศเย็นจากจีน ปกคลุมภาคเหนือตอนบนภาคอีสานทางตอนบน ของประเทศไทยและประเทศลาวทางตอนบน ส่งผลทำให้มรสุมกำลังแรง เลื่อนลงมาพาดผ่านภาคกลางทางตอนล่าง ภาคตะวันออก ประกอบกับมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ ปกคลุมทะเลอันดามันภาคใต้และอ่าวไทยมีกำลังปานกลาง พยากรณ์อากาศภาคเหนือในคืนนี้ถึงพรุ่งนี้ ฝนฟ้าคะนอง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ ฝนตกหนักบางพื้นที่บริเวณแม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ ลำพูน ตาก กำแพงเพชร พิษณุโลก พิจิตร และเพชรบูรณ์ อุณหภูมิสูงสุด ยี่สิบเก้าถึงสามสิบเอ็ด องศาเซลเซียส ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ฝนฟ้าคะนอง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ ฝนตกหนักบางพื้นที่บริเวณมหาสารคาม ขอนแก่น อุดรธานี นครพนม มุกดาหาร ชัยภูมิ นครราชสีมา บุรีรัมย์ สุรินทร์ ศรีสะเกษ และอุบลราชธานี ภาคกลาง ฝนฟ้าคะนอง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ ตกหนักบางพื้นที่บริเวณนครสวรรค์ อุทัยธานี ชัยนาท สิงห์บุรี อ่างทอง ลพบุรี สระบุรี พระนครศรีอยุธยา สุพรรณบุรี กาญจนบุรี ราชบุรี นครปฐม สมุทรสงคราม และสมุทรสาคร ภาคตะวันออก ฝนฟ้าคะนอง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ ฝนตกหนักบางพื้นที่ บริเวณนครนายก ปราจีนบุรี สระแก้ว ฉะเชิงเทรา ชลบุรี ระยอง จันทบุรี และตราด ทะเลคลื่นสูง หนึ่ง เมตร บริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า หนึ่ง เมตร กรุงเทพมหานครปริมณฑล ฝนฟ้าคะนอง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ ฝนตกหนักบางเขตบางพื้นที่ ส่วนพื้นที่ของบริเวณภาคใต้ ภาคใต้ฝั่งตะวันออก ฝนฟ้าคะนอง หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ ส่วนมากเน้นเพชรบุรี ประจวบคีรีขันธ์ ชุมพร และสุราษฎร์ธานี ส่วนภาคใต้ฝั่งตะวันตก ฝนฟ้าคะนอง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ ตกหนักบางพื้นที่บริเวณจังหวัดระนองและพังงา ทะเลคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตร บริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร ขอให้ติดตามพยากรณ์อากาศอย่างใกล้ชิดนะครับ ซึ่งนะครับ ใกล้วันแล้วที่พายุจะเคลื่อนตัวเข้าสู่พื้นที่ประเทศไทย ขอให้ระวังน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลาก และติดตามพยากรณ์อากาศกันอย่างใกล้ชิดนะครับ หากมีข้อมูลเพิ่มเติม แอดมินจะรายงานให้ทราบ เป็นระยะระยะอย่างทันท่วงทีและต่อเนื่อง หากเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ อย่าลืมกดติดตาม อย่าลืมกดแชร์ข้อมูลข่าวสาร เพื่อให้รับทราบข้อมูลข่าวสารโดยทั่วกันนะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ